โอเคพี่ฟ้าโอเค Why cut again? e e v r You've time y c b e e u t a l k i n t to w e a r m y hat t h e o t h e r w a y time. คุณแม่สาบอกให้พี่ฟ้าเลือกของขวัญหนึ่งชิ้นจริงน้องไม่เอาดีฝาแล้วแต่คุณเมษาเองค่ะแ,แล้วแต่คุณเมษาจะเอ็นดูจะเอ็นดูเด็กน้อยๆคนนี้หัวใจเล็กนิดเดียวหัวใจเล็กนิดเดียวมิกาขอ ตาแดงแล้วแป๊บเดียวเองจิ๊ไม่ผิดค่ะจิมไม่ผิดจิ๊บอานแล้วอันอีกเฮ้ยเห็นแล้วแป๊บๆเมื่อกี้

วันนี้คอมพีสแล้ววันนี้ได้สินโต2ตัวยูนิเวิร์สหอันขอบคุณคุณเมษานะคะเดี๋ยวนะเหมือนเมื่อวานคุณเมษาก็มาให้ใช่ไหมให้ต้องสองหลัง วัยยกขึ้เมษานะคะกับบ้านมหาเฮงปังขนาดขอบคุณน,นะคะใช่ย <c oughs> ูดีเวอร์มันแพงมากเอ <c oughs> ฟาได้ค่ะอูนิแหละ <c oughs> อุ๊ยหอยังกรึกเลยเมื่อกี้

And I just sit and what is it? 50 pounds? Seriously? Yeah. For 5 days? That's crazy. Right. It's, it's good work. It's I work I just sit to Because they go in the Zara. I can't. I can't go in This but... <laughs> is <laughs> ทำหนึ่งเอาเขาก็แบง่งอ,อยากเห็นคนโดใหม่ไม่ได้กลัวแบบเจอคนลกุกิจแต่เชื่อเธอเดี๋ยวพี่าก็ไลฟ์จนพบทุกมุมห้องอยู่แล้วเดี๋ยวทุกคนกม,ม่ได้เห็นเดี๋ยว ก็่วโไีันอ้าใต้ล่าแต่วาแต่วาแช่ว้ยังใช้าแตว่าแต่ว่าแตวาแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่่ ปอนนยากดีพี่ฟ้าต้องทำยังไงข้อแรกชัดเจนข้นอ2องต้องชอบเราจริงๆขอ้อ3พี่ฟ้าชอบคนใจถึงขอ้อ4พี่ฟ้าชอบคนจริงใจขอ้อ5พี่ฟ้าชอบคนเสมอต้อนเสมอไป แค่นั้นหน้าตา,นาในฟลิกฐานะได้ฟลิกพี้าเคยคบคนที่เคยเลือกคนที่หน้าตาท้ายที่สุดก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องฐานะก็ไม่ได้ตอบโจทย์เพราะว่าพี่ฟ้าเคยเจอมาทุกรูปแบบแล้วแล้วตอนนี้เราก็เป็นคนที่ต่อให้มีแฟนรวยหรือไม่รวยก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตพี่ฟ้าเพราะว่าพี่ฟ้าหาเงินเองหาเงินใช้เองภูมิใจกว่า อายุก็อายุก็ไม่ฟิกนะไม่เคยรู้สึกว่าอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าเพราะเคยเจอคนที่เด็กแต่ความคิดโตเคยเจอคนที่โตความคิดเด็กก็มีรู้สึกว่าอายุไม่ใช่ตัวชี้วัดของคน ไปดูคอนเสิร์ตอิงฟ้าด้วยกันไหม I ขอบคุณที่ชวนอิงฟ้าไปดูคอนเสิร์ตอิงฟ้านะคะ n เข้าด้อมยังไงตอนนี้เต็มหมดเลยค่ะจวรอด้อมหกรอด้อมหกเหอนบ Take a p t o n e m b i h a the COVID, e h s the COVID แว The not not my sister my friend the the lady that they help my sister to do everything every day the why they t a k e the สลุปรีดตอนแรกก็คิดว่าไม่รีบนะแต่เราไม่รู้ว่าถ้าเราเรารออะไรที่มันไม่มีเราไม่รู้ว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะรอไปเพื่ออะไรการใช้ชีวิตของคนเรามันคือการหาความสุขใส่ตัวเองไม่ใช่หรอ เราได้แต่นั่งถามตัวเองว่าถ้าเรารักตัวเองมากพอทำไมเราเราไม่ทำในสิ่งที่แบบเราเขาเรียกว่าอะไรตอบแทนตัวเองอะเข้าใจปะถ้าเรารักตัวเองเราก็ต้องแบบพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบเรามีความสุขที่รัเป็นนัาบและจะบกในคอนดนส อย่างเลยตอนนี้มันก็ตอนช่วงที่มันไม่ได้ทํางานหนักมากๆมันชิลมากเลยนะหัวใจอ่ะหมายถึงหัวใจอ่ะมันชิลมากเลยแต่พอเราทํางานหนักมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันอ่ะนี่เดือนที่5้าแล้วที่พี่ฟ้าทํางานอยที่พี่ฟ้าไม่ได้หยุดเลยอ่ะแบบหยุดพักผ่อนจริงๆอ่ะไม่ได้หยุดเลย ท้าเดือนแล้วแล้วยิ่งเราแบบโตขึ้นทุกวันทุกวันอ่ะแล่เดี๋ยวต่อสิ้นปีปีหน้าพี่ฟ้าก็จะยี่บแปดแล้วอ่ะเหมือนแบบลองให้เคิดว่าถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งในขณะที่เราทำงานหนักมากๆแบบพี่ฟ้าเลิกงานดึกมากดึกทุกวันเกือบทุกวันทำงานเช้าเลิกดึกมันถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคอยซัพพอร์ตใจเราแบบ คอยมาผู้ไม่ถูกมันก็คงจะดีเนาะด้วยวัยของเราด้วยวัยเราม่แปดที่ตอนแรกจะไม่รีบเพราะว่าหัวใจมันชิลมากงานก็ไม่ได้แบบแต่พอมันเรื่อยๆรืรื่อยเมามันมีความรู้สึกว่าแบบเราเรโตขึ้นทุกวันทุกวันวัยเราเรา27ชิ้นชิ้น สิ้นปีก็ยี่สิบจะสิ้นปีล้วอ่ะปีหน้าที่แปดเอ่ะอีกแป๊บๆก็จะสามสิบแล้วมันไม่ใช่เด็กเ้วอ่ะ45เจ็ดสิบปีปะเราไม่ใช่วัยที่กำลังจะเริ่มต้นการเป็นวัยรุ่นนะแต่เรากำลังจะเริ่มต้นการเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆ เข้าใจป่ะรีบแกบปีไซ์เสี่ยมไปขัดยานก็ไม่ได้เชิงรีบมากก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเอาใครมาเป็นแฟนก็ได้อะไม่ได้หมายถึงว่าหนูจะคว้าใครมาเป็นแฟนก็ได้เพราะเหงามากไม่ใช่ความรู้สึกนั้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เราทำงานหนักเราดูแลครอบครัวเราดูแลคนรอบข้างมาพอสมควรแล้วถ้าเราจะกใครสักคนนึงจะมีใครสักคนหนึ่งก็ขอเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วว่าเพราีวิฟ้าเป็นคนคบใครก็คบนานนะ ไม่ใช่ว่าคบแล้วเลิกคบแล้วเลิกไม่ใช่คนแบบนั้น,นะคบแล้วคือไปยาวไปนานเลยก็ต้องเป็นคนที่เรารู้สึกว่าใช่จริงๆเลยอบางคนทันถัด่าถามก็บอกว่าเห็นพี่ฟ้าบอกว่าไม่รีบไม่ใช่หรอ ไม่รีบไม่ได้แปลว่าจะต้องรอตลอดไปกิฟิลปะไหนละสาวถ้าการที่คุณรักใครสักคนนึง <c oughs> คุณจะอยากเห็นเขามีความสุขประสบความสําเร็จในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานความรักหรือการใช้ชีวิตแต่ตอนนี้พี่พาก็โสดก็รู้สึกว่าการโสดมันก็ไม่ได้แย่ มันก็มีข้อดีของมันนะเมันเราได้ได้อยู่กับตัวเองแบบมีอิสระในการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างแต่ว่ามันก็จะต้องมีพี่ฟ้าถ้าคนที่ติดตามจิงก็จะรู้ว่าเรามีโลกของเราสิบแล้วก็เป็นโลกที่อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้เป็นคนที่เหมือนเหมือนแบบบางทีเหมือนพระเจ้าจะรักนะเหมือนสวรรค์จะรักนะแต่ว่า โชคดีในหลายๆอย่างแต่ในความโชคร้ายก็คือบางทีจะเจอปัญหาอะไรที่มันเยอะแล้วเข้ามาทีเดียวพร้อมๆกันเ<ต>ข้ามาแบบ <thought> มาทีก็คือมาพร้อมๆกันเกินบางบาง,บางครั้งก็เกิดคําถามว่าผู้หญิงคนหนึ่งแม่งต้องเจออะไรที่มันแบบหนักขนาดนี้เลยเหรอวะงานในขณะที่เหมือนแบบเรากําลังเสียใจแต่เราไม่สามารถมีเวลาที่จะเสียใจได้เพราะยังต้องทํางานอยู่อะไรประมาณนี้ ถ้าเรามีแบบเฮ้ยมีกําลังใจเนคนหน่ถ้ามันก็คงดีเนาะมันก็คงมันก็เลยมีฟิลนั้นในบางครั้งที่เรารู้สึกเหงาแบบพอเราเลิกงานกับทุกคนนึกภาพว่าเวลาพี่ฟ้าเลิกงานกับมาปุ๊บประมาณแบบเที่ยงคืนเนี้ยกลับมาถึงห้องแล้วเราก็มันก็จะมีความรู้สึกอเออนิดนึงไม่รู้จะคุยกับใครทุกวันนี้คุยกับแฟนคลับมีเวลามากที่สุดก็คือแบบตอบด้อมคุยกับแฟนคลับไลฟ์สดนู่นนี่นั่นะอะไรเงี้ยแต่